ยวที่รักรักครอบครัวเฮารักกัน
ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมวดฟื้นเนอร์นะครับ ตอนนี้ก็ อ่านะครับลุงพลแล้วก็ เมฆสตอรี่นะครับ ก็อยู่บนหลังคานะครับกำลัง อ่าสร้างร้านนะครับ
โตโต้สโนแย้มสตูดิโอ
ให้ นะครับจิมมี่เรื่องจริงนะครับ
ภูมิใจเสนอ บทเพลงแห่งความรัก
อ่าตอนนี้อยู่บนหลังคานะครับกำลัง
สนับสนุนโดย แนนซี่ไทย
มุงหลังคาอยู่ก็จะ มีลุงพล แล้วก็เมฆสตอรี่นะครับ
โดนกล่าวหา ว่าเป็นคนชั่วสังคมประณามย่ำยีหัวใจ ขอบคุณหลายเด้อ ขอบใจหลายเด้อที่อยู่ข้างกาย
นะครับ
เมียฮักเมียแพงของอายที่อยู่ข้างกาย
ตอนนี้ก็เวลา
อายชัยพล
นะครับหนึ่งทุ่ม โอ้ ไม่ถึงหนึ่งทุ่มสิบแปดนาฬิกานะครับ
ดีใจที่เฮ็ดให้มีรอยยิ้ม
สิบแปดนาฬิกายี่สิบหกนาทีนะครับสิบแป่ดนาฬิกายี่สิบหกนาที
ภูมิใจ ที่บ ทิ้งกัน สองเฮาฮักแพงแบ่งปัน สร้างฝันด้วยกันเด้อนางหญิงแกร่งแห่งภูเหล็กไฟ ฮักเจ้าบ่เคยจืดจางสมพรละโพ คนเดียวในใจอายพล มีรอยยิ้ม ภูมิใจที่บ่ทิ้งกัน
ตัวนี้ก็มุงสังกะสีนะครับยังอีกหนึ่งแผ่นนะครับหนึ่งแผ่น
ด้วยกันเด้อ แห่งภูเหล็ก
ยังอีกหนึ่งแผ่นนะครับ
ฮักเจ้าบ่เคยจืดจางสมพรละโพ คนงามคนเดียวในใจอาย เอฟซี ลุงพลป้าแตนทั่วแดนฝั่งไทยผู้ปาริจิตคุ้มครองจิตใจ ให้เกิดผลบุญ ในความฮัก อายชัยพลจำปณิธานสิมันในรัก องศา พระพรหมปกปักรักษา ศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนัก รักกันคนเดียวที่รัก รักครอบครัวเรารักกันตลอดไป ดีใจที่เฮ็ดให้มีรอยยิ้ม ภูมิใจที่บ่ทิ้งกัน สองเฮาฮักแพงแบ่งปัน สร้างฝันด้วยกันเด้อ แหล่งแห่งภูเหล็กไฟ ฮักเจ้าบ่เคยจืดจาง สมพรลาโพ คนงาม คนเดียวในใจ คน สนับสนุนโดย แดงสิงหา
ลุงพลกลับแล้วนะคะ มาตั้งโดนแล้วกลับ กลับแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
โชคดีเด้อจ้า
ครับ
โชคดีนะคะ
อ๋อ
สวัสดีค่ะ
ครับ
เดินทางปลอดภัยเด้อจ้า จากที่ไหนนี่พ่อ พี่โลก <laughs> จะดูโลก เอาเพชรบูรณ์เหรอ โอ้ น้ำหนาวอะ <laughs> จ้าเขาคอ
เขาคอนั่นแหละ
เขาคอน้ำหนาว
ครับวันนี้ก็กำลังยกโครงมุงหลังคานะครับของร้าน นะครับจิมมี่เรื่องจริงนะครับที่อยู่บนหลังคาตอนนี้ก็จะมี ลุงพลนะครับเมฆสตอรี่นะครับ เสื้อเขียวๆอยู่ด้านหลังนี่ก็จะเป็น ชิดปากแปรนะครับด้านข้างก็จะเป็น โอนะครับ
อยากจะขออ้ายได้บ่ พี่พัฒนีอยากจะสามที่สวัสดีครับพี่ นะครับพี่นกสตอรี่พี่มาวินใจดีสวัสดีครับนะ
ตอนนี้ก็เวลาสิบแปดนาฬิกานะครับ
สำหรับสายบ้านรอตอนเย็นนะครับนะสามทุ่มนะครับ ตอนนี้พาไปชมบรรยากาศไลฟ์สดนะครับสดเลยนะครับที่นี่
อ่าสิบแปดนาฬิกา
นะครับปู่ปาริจิตนะครับโคกหนองนาลุงพล
สามสิบสองนาทีนะครับ
สวัสดีครับนะครับพี่นกสตอรี่สวัสดีครับ มันมืดแล้ว เอฟ ซี ไม่ยังมาเนาะเลิกง ก็เลยมา บ้านลุงจิมมี่นะครับเสร็จแล้ว สวัสดีครับสาวสตอรี่ พี่บีบีสวัสดีครับพี่ ไปดูกัน
คนดี ก็บอก เลย เอ้ย รอ
ครับตอนนี้ก็ยังเหลือ อที่เห็นมองเห็นเหลืองๆนะครับ ก็จะเป็นร้าน ป้าคำใสนะครับร้านปู่ปาริจิตหรือป้าคำใส กก อกนั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็บ้านนะครับ สำหรับร้านก็ได้เสร็จแล้วนะครับ หลังคา นี่นะครับก็ ตอนนี้ก็ครับความกว้างก็สามคูณสามนะครับสามคูณสาม <laughs> นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นร้านป้าคำใสนะครับก็เสร็จแล้ววันนี้นะครับ นะครับต้องการ นะครับเสื้อผ้าก็ติดต่อได้นะครับ นี่นะครับสำหรับลุงนะครับก็ยัง นะครับขึ้นอยู่ นะครับ นี่นะครับ อันนี้ร้านป้าคำใสกกอกนะครับอันนี้ก็ร้าน จิมมี่เรื่องจริงนะครับถัดไปก็จะเป็นบ้านแอนแฟมิลี่แล้วก็บ้าน ชิดบากแวนะครับ
ค่ะสวัสดีทุกท่านทุกคน คุณย่าฟังพี่สาวพูดจนหลับไป ยกหนึ่งแล้ว เรื่องอะไรท้องฟ้าสวยงามตอนไหนเป็นผู้สาวตอนไหน
นะครับอยู่ข้างบนหลังคานะครับมุงหลังคาของจิมมี่เรื่องจริงก็จะมีลุงพลแล้วก็ก็ เมฆสตอรี่นะครับ นะครับกำลังมุงหลังคาอยู่ตอนนี้นะครับ
ไม้ของไข่ก็ของไข่ก็ใช้นี่เถอะ โอ้ยอันนี้รถห่วงไหล
ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับก็ฝากผลิตภัณฑ์นะครับของเครื่องหมาย พี ที สกินไม่ว่าจะเป็น ที พี Coffee อ่า ที พี อ่าโกโก้นะครับซีบัคทอนพัดเบต้าคูแคนเจลอาบน้ำเจลเลี้ยงหน้านะครับ อ่าเซรั่มนะครับแล้วก็ ครีมบำรุงผิวหน้า พี ที สกิน อ่าเสื้อ ปาริจิตนาคราชนะครับหลากหลายสีนะครับหลายไซส์คอกลมนะครับสามร้อย ห้าสิบบาทเสื้อคอปกสีขาวแขนยาว นะครับห้าร้อยเก้าสิบเก้าเสื้อคอปก แขนสั้นนะครับสี่ร้อยเก้าสิบเก้านะครับสามารถสั่งซื้อสั่งหาได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก ศูนย์ เก้า แปด ห้า หก ห้า ห้า สอง หก หก ศูนย์ หก สาม สอง สี่ สอง ห้า หก สี่ สี่และ สอง เก้า สอง สาม เก้า สอง สี่ สี่ ห้า แปดในนามช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับคลิปนี้ก็จบลงเพียงนี้นะครับสำหรับมุงหลังคาบ้านของจิมมี่เรื่องจริง ลุงพลแล้วก็เมฆสตอรี่แล้วก็ ช่างดำสตอรี่นะครับก็ได้เสร็จลงแล้วนะครับก็ขอลงไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ